สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับอาการโรคหวัดในแมว สำหรับโรคหวัดก็จะมีด้วยกันหลายชนิด แล้วแต่ว่าแต่ละชนิดจะไปทำความรุนแรง ตรงไหนบ้าง บางตัวขึ้นตา บางตัวทำให้ปากเป็นแผล บางตัว ทำให้หายใจลำบากมากๆเลยสำหรับ ตัวนี้ครอบครัวนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 5 ตัว สำหรับ อยู่ด้วยกัน 5 ตัวก็โอกาสที่จะ เป็นทั้งหมด ก็ จะติดกันหมด แต่ว่าความรุนแรงของโรคก็จะแตกต่างกัน อาจจะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง เช่นภูมิคุ้มกันของแต่ละตัว สายพันธุ์ และก็อายุ อันนี้ก็มีผลเนื่องจากเรามีจำนวน N 5 ตัวในการเปรียบเทียบกัน แล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน สำหรับวันนี้ก็ กลับมาอีกครั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยไปรักษานอกสถานที่หรือว่าไปที่บ้านมาแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้นสำหรับอาการที่ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร นั่นก็จะมีสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้การรักษาไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หรือว่าแมวยังเป็นหวัดอยู่นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ เจ้าของได้พามาคลินิก 2 ตัว เราก็ได้ทำการดูแลรักษาทั้ง 2 ตัว สำหรับอาการหวัดของแมวครอบครัวนี้ เกิดจากสาเหตุอะไร และการรักษาเป็นอย่างไร จากการวางแผนของอันยอง จะแผนการรักษาอย่างไรสำหรับตัวที่เป็นมากกับตัวที่เป็นน้อย ตัวไหนที่สามารถกลับบ้านได้ ตัวไหนที่ควรที่จะอยู่โรง พยาบาลหรือคลินิกหรืออันยองของเรานั่นเอง การกลับบ้านและก็การอยู่คลินิกแตกต่างกันอย่างไร โดยภาพรวมและก็สรุปการรักษาสำหรับอาการเป็นหวัดในมุมมองของอันยอง จะใช้วิธีการไหนเพื่อให้น้องดีขึ้นและก็ค่อยๆหายจากอาการหวัด เดี๋ยวให้คุณหมอปาล์ม อธิบายสำหรับเรื่องของโรคหวัดในแมวได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของหวัดแมวนะคะ ก็มักจะมีอาการจาม ไอ เบื่ออาหาร ซึมมีไข้ รวมทั้งมีน้ำมูกน้ำตานะคะ ก็เป็นอาการที่ เจ้าของสามารถสังเกตเห็นได้เองที่บ้านค่ะ หากปล่อยไว้ถ้าเกิดน้องไม่สามารถดีขึ้นได้เอง มีลักษณะติดเชื้อมากขึ้นแทรกซ้อนจากกลุ่มแบคทีเรียนะคะ เช่น เริ่มมีตาอักเสบ ตาปิดนะคะ ขี้มูกเขียว ขี้ตาเขียว รวมทั้งไม่สามารถทานอาหารได้ ก็จำเป็นจะต้องพามาแอดมิดค่ะ ในเรื่องของการแอดมิดฝากสัตว์ป่วยนะคะ เราก็จะทำการรักษาด้วยการปรับชนิดยาฆ่าเชื้อ ให้ยาลดน้ำมูกนะคะ เนื่องจากน้องตัวนี้มีข้อจำกัดในการป้อนยา ไม่สามารถป้อนยาเม็ดได้นะคะ ก็ป้อนยายาก จึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีอื่น เช่นการดมยาช่วย รวมทั้งเพิ่มยาหยอดตา การให้น้ำเกลือเสริมให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการเป็นโรคไวรัสนะคะ เช่นหวัดแมว หรือโรคอื่นๆที่ติดจากไวรัส ก็จะมีตัวช่วยเป็นยากระตุ้นภูมิคุ้มกัน ฉีดให้เพิ่มเติมค่ะ อาจจะฉีด 1-3 เข็มเป็นอย่างน้อย เพื่อให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย booster แข็งแรงมากขึ้น จะได้กลับมาฟื้นตัวได้ไวขึ้นค่ะ หลังจากที่ผ่านไป 2-3 วันที่ได้ให้การรักษานะคะ ก็ทำให้เขาแบบลืมตาได้มากขึ้น จากเยื่อบุตาที่แดงอักเสบเป็นติดเชื้อนะคะ ตอนนี้เยื่อบุตาก็ยุบลง แล้วก็ขี้ตาเขียวน้อยลงค่ะ รวมทั้งน้ำมูกน้ำตาก็ค่อยๆลดลงค่ะ จะเหลือแต่อาการจามที่ยังมีฟุดฟิตอยู่บ้างนะคะ ความอยากอาหารที่จากที่ไม่สามารถกินได้ ก็กลับมากินได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็สำหรับ สัตว์ป่วยหรือว่าแมวที่เป็นหวัดระบาดในช่วงนี้ก็อาจจะมี ปัจจัยมาจาก ฤดูกาลก็คือหลังจากที่ปลายฝนต้นหนาว ความเย็น ความร้อน แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงในวันเดียวกันอาจจะมีหลายอุณหภูมิทำให้สัตว์ที่ ภูมิคุ้มกัน น้อยก็จะมีอาการป่วยได้ชัดเจนสำหรับตัวนี้ อันนี้เกิดจากการที่เรา เปรียบเทียบประวัติกันก็น่าจะเป็นจากอายุไขเนื่องจากคนนี้อายุก็ย่างเข้า10 ปีแล้ว แล้วก็วัคซีนก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นมาหลายปี เป็นจุดหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะ โครงสร้าง หน้าเขาสั้นเวลาที่ จะหายใจหรือว่าเวลาที่เป็นหวัดรวม เวลาเราจะจับในการป้อนยา อันนี้เขาอาจจะปฏิเสธอาจจะ ด้วยน้ำมูกที่ไปอุดตัน ทางเดินหายใจอยู่แล้วทำให้เขาหายใจลำบากเวลาที่จะป้อนยาเขาก็จะมีอาการ ต่อต้าน อย่างมาก ก็เลยจะต้องเลือกวิธีการที่ ป้อนยาหรือว่ายาที่กินเป็นยาที่ตัวที่จำเป็น มากที่สุดเพื่อที่จะป้อนแล้วก็ลักษณะยาก็อาจจะเป็นครีมหรือว่าเป็นยาน้ำ สำหรับแมว การให้ยาที่ประสบความสำเร็จที่สุด ก็แมวส่วนมากจะไม่ชอบยาน้ำ ถ้าหากว่าป้อนยาเม็ดได้จะดี แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากโครงสร้างหน้าเขาอาจจะไม่ชอบให้บังคับ หรือว่าจับหน้า หรือว่าเขายังไม่เคยป่วยมา อาจจะไม่เคยซ้อมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ การไปบีบตรงหน้าจับตรงอ้าปากอาจจะเป็นการ เหมือนกับไปที่จุดที่เขาไม่ชอบ หรือว่าจุดที่เขาสงวน ก็เลยทำให้การรักษาด้วยยาไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นเวลาที่มาอยู่ที่อันยอง คุณหมอก็ปรับยาให้ ตามความจำเป็นที่เขามีอาการป่วย ก็คือมีเรื่องของฉีดยาร่วมด้วย ในตัวที่เขากินไม่ได้ พวกยาลดปวดลดอักเสบลดไข้ หรือว่าเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็ให้ยาฉีดไป สำหรับยาฆ่าเชื้อก็ฉีดไปตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เขากิน ก็จะเป็นลักษณะของครีมก็ให้พร้อมอาหารได้เลย ก็ทำให้เขาง่ายขึ้นต่อการกินยาครั้งนี้ทำให้เขาไม่ต่อต้านมาก การมาอยู่ที่อันยองเขาก็มาอยู่ได้ 3-4 วัน วันนี้ก็คิดว่าจะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ สำหรับตัวนี้ก็มีเรื่องของการดมยาทำให้เขาขับ พวก น้ำ ที่เป็นน้ำมูกออกจากตัวเขาได้มากขึ้น ทำให้เขาหายใจได้สะดวกขึ้น เขาก็จะเริ่มกินอาหารได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องช่วยในการ ดูแลหรือประคับประคองเรื่องการกินนอกจากการให้ยา การกิน น้ำกินอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญ มากไม่แพ้กันกับยารักษา สำหรับท่านไหนที่แมวเริ่มอาการเป็นหวัด สังเกตจากอะไรเป็นหลักๆ แล้วก็ควรที่จะพามาตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่น้องแมวก็จะเริ่มจากอาการจามฟุดฟิตนะคะ จามถี่ๆต่อเนื่องวันละหลายๆรอบ แล้วก็ติดกัน 2-3 วันไม่หายเอง หรือว่าเป็นมากขึ้น มีน้ำมูก มีสารคัดหลั่งมากขึ้น หายใจลำบาก อ้าปากหายใจ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่น้องไม่สามารถฟื้นตัวได้เองนะคะ รวมทั้งอาการของโรคก็พัฒนามากขึ้น ก็ควรจะพามาพบคุณหมอ เพื่อให้กลุ่มยาลดน้ำมูก แก้แพ้ฆ่าเชื้อที่เป็นยาหลักๆสำหรับโรคนี้ในช่วงเริ่มต้นค่ะ ถ้าใครเป็นมากหายใจไม่ออกหายใจลำบากก็อาจจะต้องเข้าตู้ออกซิเจนดมยาพ่นยาขยายหลอดลมเพื่อช่วยเพิ่มเติมนะคะ
ก็สำหรับ ตัวนี้ก็พักหลังจากที่ทำการรักษา ทำการดูดน้ำมูก เช็ดน้ำมูก หยอดตา เพื่อที่จะรักษาอาการขี้ตาเขียว หรือแสดงถึงอาการติดเชื้อนั่นเอง แล้วก็ดมยาเสร็จ แล้วก็ให้อาหารให้ยาที่เป็นยากินเรียบร้อย เขาก็จะมีอาการดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็ มีอาการนอนได้ หายใจไม่หอบถี่เหมือนเดิมแล้ว ก็เป็นอาการที่ดีวันดีขึ้นสำหรับตัวนี้ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ แล้วก็เจ้าของประคับประคองด้วยยา ที่เป็นยากินชนิดที่เขากินได้ง่าย ก็จะทำให้เจ้าของก็แฮปปี้ ส่วนน้องแมวก็รอวันที่เขาจะหายจากพวกหวัดที่ยังหลงเหลืออยู่สำหรับท่านใดที่มีแมวก็อย่าลืมใส่ใจสุขภาพ ถ้าหากว่าเป็นก็รีบพามารักษาตั้งแต่เนิ่นๆ อาการจะได้ไม่ลุกลามไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแล ขอบคุณคลินิกอันยอง ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ